วันนี้นะคะจันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมาชมหอมบั่วเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกเลยค่ะ ร้อนมาก จันเจ้าเองอยู่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่ไหนฝนตกบ้างแต่ที่ลำดวนไม่ตกเลย จันเจ้าก็ได้แต่เฝ้ารอน้องฝนนะคะ อยากให้ฝนตกมากๆเลยค่ะ หอมบั่วเลยของจันเจ้าเองก็สวยวันสวยคืนเลยค่ะ คาดว่ารุ่นนี้นะคะ จะได้ขายพันธุ์นะคะ ประมาณต้นเดือนเมษาค่ะ ต้นหอมก็เริ่มแตกกอเยอะแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่เคยสั่งต้นพันธุ์ไปจากจันเจ้านะคะ ตอนนี้ปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามารถทักมาสอบถามจันเจ้าได้นะคะ หลังจากที่เราปลูกลงไปแล้วนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์ ถ้าพี่ๆอยากให้ต้นหอมนะคะ แตกใบเร็วขึ้น ก็สามารถลอกกาบแก่ออกได้เลยนะคะ ใบหอมแห้งนะคะ ที่มันห่อไว้แบบนี้ก็สามารถลอกออกมาได้เลย จะเป็นการช่วยให้ต้นหอมนะคะ แตกใบเร็วขึ้นค่ะ และถ้าพี่ๆท่านใดที่ปลูกไปแล้ว เพิ่งปลูกไปประมาณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ทำไมต้นหอมมีดอกแล้ว ถ้าต้นหอมมีดอกนะคะ ก็ให้พี่ๆหักดอกออกแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ เราจะไม่ต้องการดอกของต้นหอมค่ะ ถ้าเราเก็บดอกไว้นะคะ ต้นหอมจะชะงักค่ะ จะโตช้า เพราะว่าต้องนำสารอาหารไปเลี้ยงดอกก่อน ดังนั้นจันเจ้าแนะนำให้เด็ดออกก่อนนะคะ แล้วก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ทักมาถามจันเจ้าว่าจันเจ้าปลูกแล้วใส่ปุ๋ยอะไรทำไมสวยจังเลย ปุ๋ยที่จันเจ้าใช้ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายค่ะ เอามาผสมกับขี้รำพวนนะคะ ที่ซื้อมาจากโรงสีค่ะ หลังจากปลูกได้ 2 อาทิตย์นะคะ จันเจ้าก็จะเอาปุ๋ยคอกมาโรยด้านบนอีกค่ะ นอกจากปุ๋ยที่เราใช้แล้วนะคะ ดินก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินร่วนทรายนะคะ ไม่แนะนำให้ปลูกในดินเหนียวนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังปลูกต้นหอมอยู่นะคะ ก็สามารถทักมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะ